วิธีการใช้ dans ในชีวิตประจำวันนะคะ
La préposition dans.
Dans นะคะเป็นคำบุพบทนะคะทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำนะคะ ให้มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันนะคะคำว่า dans ก็แปลว่าในนั่นเองนะคะ เราสามารถแยกได้ประมาณ 6 ประเภทการใช้งานนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ใช้บอกส่วนประกอบต่างๆนะคะ
Il y a des tomates dans la pizza.
Il y a des tomates dans la pizza นะคะ ก็คือมีมะเขือเทศในพิซซ่านั่นเองค่ะ
Dans ce parfum, il y a de l'essence de rose.
Dans ce parfum, il y a de l'essence de rose. ในน้ำหอมนี้นะคะมีส่วนประกอบของดอกกุหลาบค่ะ
Dans cette sauce, il y a de l'huile d'olive.
Dans cette sauce, il y a de l'huile d'olive. ในซอสนี้นะคะมีส่วนประกอบของน้ำมันมะกอกอยู่นะคะ 2นะคะเราจะใช้พูดถึงสถานะนะคะ
Il nage dans le bonheur.
Il nage dans le bonheur ก็คือเขาผู้ชายนะคะ มีความสุขมีความโชคดีค่ะ
Il est dans son droit.
Il est dans son droit เขาผู้ชายนะคะ มีสิทธิ์ของเขานะคะ ได้รับอนุญาตให้ทำอะไรที่เขาสามารถทำได้นั่นเองนะคะ
Elle vit dans le mensonge.
Elle vit dans le mensonge. เขาผู้หญิงนะคะใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องโกหกค่ะ
Lucas est dans une mauvaise position.
Lucas est dans une mauvaise position. ลูก้านะคะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนะคะ 3 นะคะ ใช้บอกว่าเราอยู่ในสถานที่ต่างๆ อยู่ในอาคารอยู่ในยานพาหนะต่างๆนั่นเองนะคะ
Je suis dans ma chambre.
Je suis dans ma chambre. ฉันอยู่ในห้องของฉันค่ะ
Il est dans la salle de classe.
Il est dans la salle de classe. เขาผู้ชายนะคะอยู่ในห้องเรียนค่ะ
Je suis dans la gare.
Je suis dans la gare. ฉันอยู่ในสถานีรถไฟค่ะ
On est dans la voiture.
On est dans la voiture. พวกเราอยู่ในรถยนต์ค่ะ
Je suis dans le train.
Je suis dans le train. ฉันอยู่ในรถไฟค่ะ 4นะคะ ใช้กับพื้นที่เปิดโล่งนะคะ เช่นถนนสวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
Je suis dans le jardin.
Je suis dans le jardin. ฉันอยู่ในสวนค่ะ
Elle est dans la rue.
Elle est dans la rue. เขาผู้หญิงนะคะอยู่บนถนนค่ะกำลังเดินอยู่ที่ถนนนะคะ 5 นะคะ ใช้กับสิ่งของนะคะ ว่าอยู่ในอะไรนะคะ
Les ciseaux sont dans le tiroir.
Les ciseaux sont dans le tiroir นะคะกรรไกรอยู่ในลิ้นชักค่ะ
Le bol est dans le placard.
Le bol est dans le placard นะคะ ถ้วยอยู่ในตู้นะคะ
Les biscuits sont dans la boîte.
Les biscuits sont dans la boîte. ขนมคุกกี้อยู่ในกล่องนะคะ
J'ai lu les nouvelles dans le journal.
Je lis les nouvelles dans le journal. ก็คือฉันอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์นะคะ 6 นะคะ ใช้พูดเกี่ยวกับระยะเวลาเกี่ยวกับอนาคตนะคะ
On part en vacances dans 2 jours.
On part en vacances dans 2 jours. เราไปเที่ยวพักร้อนกันใน2วันนี้นะคะ
J'irai travailler dans 3 jours.
J'irai travailler dans 3 jours นะคะ ฉันจะไปทำงานภายใน 3 วันนี้นะคะ
Elle sera de retour dans environ une heure.
Elle sera de retour dans environ une heure. เขาผู้หญิงจะกลับมาในอีก1ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ
J'ai confiance dans l'avenir.
J'ai confiance dans l'avenir. ฉันเชื่อในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้เราก็นำวิธีการใช้ dans นะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.